วิธีบอกลาภาษาไทย ขออนุญาตกลับก่อนนะคะ ขออนุญาตกลับก่อนนะครับ ขอตัวก่อนนะคะ ขอตัวก่อนนะครับ ไปนะคะ ไปนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะ แล้วพบกันใหม่นะ แล้วค่อยคุยกันใหม่นะ แล้วค่อยคุยกันใหม่นะ ฉันต้องไปแล้วนะ ผมต้องไปแล้วนะ งั้นเราไปก่อนนะ งั้นผมไปก่อนนะ งั้นฉันไปก่อนนะ